สวัสดีค่ะ วันนี้โม Channel นะคะในเกม House Tycoon 2 นะทุกคน ก็คือ House Tycoon 2 ทุกคน มันเหมือนมาสร้างบ้านอะ แต่อันนี้น่าจะยัง free อยู่ อันนี้ไม่เคยเล่นเกมนี้เลย แต่งงว่าทำไมแบบเป็นเกมสร้างบ้านที่มีคนเล่นเยอะมาก แต่มันดูดีจริงๆอะทุกคนเกมนี้ มันมันสุดยอดอะ เดี๋ยวขอเก็บเงินเพิ่มก่อน อันนี้น่าจะยังไม่ได้ ต้องไปเก็บเพิ่ม อ๋อ มันดูค่าเงินตรงนี้ได้ โอ้ ก็ว่าทำไม กำลังหาอยู่เลยว่าเงินดูตรงไหน เก็บเงินก่อน ดูบ้านเพื่อนดิ ยังสวยอะ โอ้ย ผิดอัน ทำไมมันต้องเอา game pass มาบังอะไรอย่างงี้ด้วย งง กดผิดขึ้นมาทำไง ถ้าเกมมันดีจริงๆนะ เป็น House Simulator ที่มันดูสมจริงอะ ความรู้สึกอะ ยังไงอะ จะอธิบายยังไงดี มีแต่โครงตอนนี้ บ้านชั้นเดียวซะด้วย อ๋อ นี่ อีกละ เหมือนคุณอยากมีบ้านคุณก็ต้องสร้างบ้านก่อนอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคน แต่ว่ามันเป็นเกมสร้างสรรค์ที่น่ารักดีนะ เอาตรงๆเลย ไม่พอ เดี๋ยวขอเก็บต่อ ทุกคนถ้าคลิปนี้ไม่เสร็จเดี๋ยวมาสร้างต่อให้นะ โอเคนะ พยายามจะอัดเกมนี้เรื่อยๆแล้วกัน มันจะเป็นเป็นเฟสๆนะทุกคน ทำหลังคาก่อน เก็บเงินอย่างเดียวเลย หรือว่าเราเก็บ parking spot ดี แต่เราซื้ออันที่มันแบบไม่แพงก่อนเนาะ มันจะได้ช่วยกันหาเงิน เพราะว่าต่อวิมันจะเพิ่มเงินเยอะขึ้นนะทุกคน นุ้ยบ้านสวยอะ <laughs> ถึงแม้ชั้นเดียวแต่เป็นชั้นเดียวที่น่ารักมากเลย ยังไม่อยากซื้อหน้าต่างนี้เลย อยากโดดเข้า เฮ้ย ไม่พอ เดี๋ยว แต่ว่าซื้อดีกว่า <laughs> เหมือนรีดถ่ายเงินอะ รีดเงินสงสาร อีกละ อันนี้รอบที่สามแล้วนู่น <laughs> เหมือนอยากให้เราซื้อมากอะ เก้าสิบหกไม่พอ เดี๋ยวนะ นี่มันใส่แบบสีขาวๆตรงกำแพงบ้านมันดูดีขึ้นไหม ดูดีขึ้นเนาะ อืม รอบที่สี่ เฮ้ย ไม่พอ อีกนิดเดียว อืม อ๋อ complete phase สอง ยังไม่เสร็จ เอ้ย เปิดประตูได้แล้ว <laughs> รู้ภูมิใจกับการเปิดประตูได้มากเลย Roof trim มาซื้อ parking spot กันเถอะ แต่ขอซื้อนี่ก่อน ดูไม่แพง ต้องโดดซื้อทุกคน แต่เกมนี้คือชิวๆสบายๆ ไม่ต้องคิดมากนะทุกคน เพราะว่าเกมนี้เด็กก็เล่นได้ ไฟสวยอะ เฮ้ย เป็นเกม Tycoon Simulator สร้างบ้านที่แบบโอเคมากเลยอะ ชอบ สบายใจในการเล่น ไม่เครียด ถ้าเราไม่ได้ pay to win อะนะ เล่นๆตลอด ไม่ต้องคิดมากนะทุกคน เกมนี้ ไม่พอ อีกนิดเดียวเอง อี อี โอ้ย ติดประตูบ้าน <laughs> อืม <laughs> มีวิธีแบบปิดการซื้อ game pass รอบข้างไหมอืมเออน่ารักอะ แต่ทำไมกำแพงดูไม่เข้า คือน่ารักแต่ทำไมกำแพงเราไม่เข้า แต่ถ้าใส่เฟอร์นิเจอร์ข้างในบ้านอาจจะสวยก็ได้เนาะ นี่ไง อันนี้คือกำแพงที่แท้จริงทุกคน โอ้ย กำแพงที่แท้จริง ก็ว่าล่ะทำไมกำแพงมันแปลกๆ จริงๆก็สวยนะเราเนี่ย อาจจะไม่ได้พูดมากเกมนี้อยากให้ทุกคนได้ชิลกับบรรยากาศเกมเนาะ มุมมองจริงดีไหม มันจะดูสบายตากว่าเปล่า น่าจะไม่ ดูเวียนหัวกว่า บาทรูม อีกนิดนึง เราจะลองเก็บนี้เรื่อยๆไหมทุกคน ให้มันซื้อ parking spot ได้ อีกนิดเดียวทุกคน เส้นเขียวๆ ถึงครึ่งทางแล้ว นิดเดียว ทุกคนมันใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอเค แค่นี้เอง <laughs> แค่นี้เอง แค่นี้เองหรือ มัน free อะทุกคน มันเราสร้างแค่ จะให้ดูว่าบ้านเรามันจะวางของไว้ตรงไหนเฉยๆอะทุกคน อุ้ยเพื่อน <laughs> แต่ว่าของที่จะย้ายเข้ามาเข้ามาในบ้านเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาทุกคน มียังมีแต่แบบอันนั้นอยู่ shower ไม่พอละ อ้าวแต่ห้องน้ำก็เหมือนย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ามาแล้ว แต่ยังไม่มีการตกแต่งเอานั่นเขาซ่อมทำไมเนี่ย เฮ้ย อย่างเท่ <laughs> เปิดปิดได้ไหม ไม่ได้ พอมีขอบกระจกแล้วดูดีขึ้นมาหน่อย เออ ขอบเพดานด้วย แพงเกินอะ <laughs> เดี๋ยว แพงเกิน มีวางพื้นข้างล่างด้วย ดูสวยดีนะ ยังไม่พอนี่จำได้ ตำนานเหลือหนึ่งบาททุกคนเนี่ย <laughs> โอเค เรามาสร้างประตูกัน ทำไมเฟสสามมันนานจังอะ ก็ต้องย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือว่าตกแต่งด้วยเนาะบางอันอะ เข้าใจได้ เฮ้ย เป็นประตูแบบนี้อะ เอ้ย ดีเลย จะได้ไม่ต้องแบบเปลืองพื้นที่เนาะ แต่ประตูบ้านนี่สิ เป็นอย่างนี้ แต่ประตูบ้านก็ควรจะเป็นอย่างนี้อะเนาะ ถึงเวลาที่เราได้ซื้อตู้เย็นแล้วทุกคน ถึงเวลาแล้ว จะได้ซื้อตู้เย็น อีกนิดนึง <laughs> ไมโครเวฟไม่แพงเลยอะ คลิปนี้จะนานนิดนึงนะทุกคน แต่ถ้าอยากดูตรงไหนก็เลื่อนไปได้นะทุกคน อุ้ยมันล้างมือได้ด้วยอ่ะ เพิ่งเห็น ตรงนี้เขาตกแต่งสวยดีนะ ชอบไฟอ่ะ เราขอกระดึบกระดึบในการทำไปเรื่อยๆทุกคน แบบไม่เร่งรีบ มันมีม่านไหมอะบ้านนี้ แต่ดูสภาพแล้วไม่มีนะทุกคน สวยอะ ทำไมเขาดีไซน์ออกดูดีขนาดนี้ ไม่แปลกว่าทำไมคนเล่นเยอะ ตู้เย็นอันเล็กเหรอ อุ๊ย น่ารัก แต่แพงเหมือนกันนะเราเนี่ย เพื่อนมายืน อ๋อ เพื่อนก็ออกมาเอาเงินเหมือนเรา แล้วก็จะถามเลยว่าทำไมเพื่อน เพื่อนถึงแบบออกมายืนมองเราขนาดนั้น ที่จริงเพื่อนออกมาเก็บเงินเหมือนกันทุกคน แต่ดูสภาพแล้วอัดคลิปนี้ไม่น่าจะจบไหม แต่เกมนี้น่าเล่นจริงทุกคน แต่ว่ากว่าสร้างบ้านหนึ่งเสร็จนะทุกคน อ่า อย่างเช่นเพื่อนคนเนี้ยบ้านเขาใหญ่มาก แสดงว่าเขาจะต้องเสร็จแล้วไปหลายหลังเลย โต๊ะ เราเกินครึ่งแล้วทุกคน ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อุ้ย ติด ติดโซฟาบ้านตัวเอง เออ ห้องน้ำดูสวยขึ้นมาเฉยเลย เบส สามร้อยหก โอ้โห แพงนะ แต่ไม่เป็นไร เตียงก็ต้องแพงอยู่แล้ว Desktop นี่ไงมันต้องมีการตกแต่งด้วย ไม่มีพรมมีต้นไม้เล็กๆให้ด้วยอะขอโทษที่คลิปยาวนะทุกคน แต่เราพยายามจะ ทำให้มันเร็วที่สุดที่ทำได้แล้วทุกคน เงินเรามันก็ขึ้นทีละน้อยนิดเนาะ เพราะเราเพิ่งสร้างบ้านหลังแรก โหบ้านหลังนี้ไม่เสร็จอีก ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย แต่อันนี้น่าเป็นด้านนอกละ พุ่มไม้ งงว่าทำไมพุ่มไม้มันดูไม่สมจริงอ่ะ ทำไมหญ้ามันมี texture มากกว่า <laughs> ขัดใจจัง ห้าร้อยเจ็ดสิบทุกคนอีกนิดเดียว บ้านใกล้เสร็จยัง อันนี้เป็นอันสุดท้ายแหละ รั้ว fencing อะ เอ๊ะ อีกนิดเดียว โอเค สุดท้ายไหม complete house โอ้ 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 ยี่สิบสามนาทีแล้วเหรอ โอ้ โอเค <laughs> แต่บ้านนี้ก็เสร็จตามที่เราต้องการแล้วเนาะ เดี๋ยวพาชมก่อน ปิดคลิป ใช้มุมมองจริงเนาะ ไม่มีม่านอ่ะ มันเสียดายอ่ะ มันเปิดโล่งไป แล้วห้องน้ำอ่ะ จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีม่าน อือหือ มันดูเป็นแค่แบบ โอ้ย เฮ้ย เพดานบ้าน มันมีแค่แบบเหมือนอันนั้นอะปิดอะเฉยๆ แต่ถือว่าสวยมากทุกคนโดยรวม โอเค เนี่ย สวยมาก เปิดได้ด้วย แต่ไม่มีของ โอเค ก็แค่นี้แล้วกันนะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ